โอ้ยอร่อย จะทำน้ำเกรวี่มีคนพนักงานมาช่วย <laughs> หั่นแครอทแม่ยังอยากได้หั่นแบบเนี้ยที่แม่ทำเมื่อกี้สวยๆที่มันเป็นแท่งยาวนะเอามาต้มกินกับไอ้นี่ไอ้พวกสวยไม่สวยเงี้ยเราก็มาหั่นนี่เราก็จะใส่หมูนะคะ กระดูกหมูกระดูกไก่เอามาดาดกระทะอันนี้ใส่เนย ดาดให้เขาเอ่อให้เขาเป็นสีน้ำตาลนะคะเราจะทำน้ำเกรวี่อันนี้ก็จะเป็นหอมนะคะสองหัวเอามาไว้ขอบๆเพื่อที่จะให้หอมมีสี แล้วก็แครอทค่ะนี่ค่ะแล้วก็มีสีมีสันอย่างนี้นะคะใส่ซอสมะเขือเทศด้วยนะคะนี่ค่ะใส่ประมาณ สามสี่ ซองจากนั้นเนี่ยก็จะใส่นี่ค่ะแครอทขึ้นช่ายเห็นไหมคะเนื้อก็จะเป็นสีน้ำตาลใส่กระเทียมด้วยนะคะยายก็มีคลิปจากอุดรที่ว่าทำจากเอ่อทำคลิปต่อจากเนื้อก้อนนะคะเนื้อหมูก้อนฟาเกเดล่าของเดนมาร์กแต่คราวนี้คลิปมันไม่สมบูรณ์นะคะยายก็เลยมาทำคลิปตัวนี้ให้เต็มที่เดนมาร์กค่ะคนอร์ค่ะพริกไทยค่ะ ค่ะ ใส่ให้ท่วมนะคะ จากนั้น เราก็เคี่ยวไปเลยค่ะ หนึ่งชั่วโมง ครึ่ง หลังจากหนึ่งชั่วโมงครึ่งผ่านไป ธรรมดายายจะปล่อยให้เย็นก่อนนะคะ จะปล่อยให้เย็นทำข้ามคืนเลยอย่างเงี้ย แล้วมากรอกใส่ถุง เขาถึงเรียกว่าน้ำสต๊อกนะคะ กรอกใส่ถุงเวลาเราจะทำเกรวี่หมูไก่เนื้อได้หมดเลย มาค่ะ ยายจะทำเกรวี่ให้ดูถึงเขาจะร้อนก็ทำได้ค่ะ มาดูกันค่ะ ยายก็จะใช้แป้ง แป้งสาลีนะคะ สองช้อนโต๊ะ สองช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ละลายน้ำนะคะ แค่นี้ก่อน ยายก็จะกรองนะคะ แล้วก็คนค่ะ เพราะเดี๋ยวมันจะจับกันเป็นก้อน แล้วก็ช่วงนี้ยายก็จะเพิ่มไฟนะคะ เพิ่มไฟแรงขึ้นมาหน่อย มีเก้าเบอร์ก็อยู่ที่เบอร์ห้า นี่ค่ะ ที่เดนมาร์กก็จะมีตัวนี้นะคะ ที่จะช่วยทำให้น้ำเกรวี่สีเข้มขึ้น ยายก็จะใส่ไป ถ้าไม่มีก็ใส่ซีอิ๊วดำบ้านเราแหละ นิดหน่อย นี่ค่ะ สีเขาก็จะเพิ่ม ซึ่งเขาไม่มีรสไม่มีชาติอะไรนะคะ ไม่มีกลิ่น มีแต่สี เป็นสีทำอาหารนะคะ ของที่นี่ มันก็จะทำให้น้ำเกรวี่ที่นี่ดำ <laughs> เหมือนสีช็อกโกแลต นี่ค่ะ คนเดนมาร์กก็จะชอบสีค่อนข้างอย่างนี้นะคะ ค่อนข้างดำ เกลือค่ะ พริกไทย แล้วก็คน ถ้าข้นเกินไปเราก็ใส่น้ำลงไปนะคะ ถ้าข้นไปแล้วก็เติมน้ำค่ะ ใครชอบ นี่ พอใกล้เสิร์ฟ เราก็จะใส่เนยลงไปค่ะ เพื่อให้ได้ความนัวนะคะ ก็จะเป็นรสชาติฝรั่ง เนยเนี่ยจะไปทำให้รสชาติของเกลือของเอ่อความจัดจ้านน่ะนุ่มลงค่ะ กลมกล่อมละมุนขึ้นค่ะ นะคะปิดไฟ นี่ค่ะน้ำซอสเราก็เสร็จแล้วนะคะ ข้นแล้ว ถ้าใครอยากรู้ว่า นี่ค่ะให้เขาเคลือบช้อนนะคะ ถ้าเขาเคลือบช้อนใสอย่างเงี้ยแสดงว่าใช้ได้นั่นคือเวลาที่เราจุ่มเนื้อลงไปแล้วเนื้อมันจะเคลือบเนื้อที่เรากินหรือเนื้อสเต็กที่เรากินนะคะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งวิธีนะคะเดี๋ยวยายทำให้ดู อันนี้เป็นของคนเดนมาร์กชอบทำ ไฟยายมีเก้าเบอร์ยายเปิดเบอร์สามนะคะอ่อนสุด ยายใส่เนยลงไปสองช้อนโต๊ะค่ะ เนยกับแป้งเท่ากันนะคะสองช้อนโต๊ะ อืม จากนั้นเราก็ใส่น้ำสต๊อกที่กรองลงไปค่ะค่อยๆใส่นะคะ นี่ค่ะใส่ไปแค่นี้ก่อนแล้วเราค่อย คนเร็วๆเลยค่ะ คนนะคะ ไม่ให้เป็นก้อน แล้วก็ตีแป้งให้เนียนเหมือนหน้ายายเลยค่ะ อันนี้จะเป็นสไตล์ของเดนมาร์กนะคะที่เขาจะทำแบบนี้เป็นแบบโบราณ นี่ค่ะพอเนียนได้ที่แล้วเรารู้ว่ามันไม่เป็นเม็ดแล้ว เราก็ใส่เกรวี่ลงไปเอ้ยน้ำสต๊อกค่ะลงไป ถ้าใครไม่เก่งก็ค่อยๆทำนะคะค่อยๆใส่เพราะว่ายายชินแล้ว ยายก็จะรู้จังหวะให้ใส่น้ำเกรวี่ลงเอ้ยน้ำสต๊อกลงไปทีละนิด แต่นี่ยายชำนาญแล้วยายก็เลยใส่ลงไปสองครั้ง ทำแรกๆเนี่ยใส่ไปทีละนิดทีละนิดค่ะ
ต้องคนค่ะ คนไปเรื่อยๆไม่ให้เขาเป็นเม็ด
นี่ค่ะมันข้นไปนะคะยายก็จะเพิ่มน้ำสต๊อกลงไปอีก ใส่ไปทีละน้อยก่อนค่ะ ค่ะ อันนี้ทำง่ายเพราะว่าถ้ามันข้น เราก็เพิ่มเพิ่มน้ำ นี่เห็นไหมคะมันก็จะเนียนสวย ส่วนมากคนไทยเราจะชอบสีแบบนี้ค่ะสีน้ำตาลอย่างเงี้ยแต่คนเดนมาร์กน่ะเขาจะต้องใส่สีเพิ่มนะคะยายก็จะใส่สีของเดนมาร์กเพิ่ม ที่ไทยตอนที่ยายทำอ่ะยายใส่ซีอิ๊วดำนิดหน่อย เพราะถ้าใส่เยอะมันจะเป็นกลิ่น อันนี้เขาไม่มีกลิ่นค่ะ อืม พอเราได้อย่างนี้แล้วเราก็ปรุงค่ะ ปรุงเลย เกลือนิดหน่อยค่ะ ใครมีรสดีมีคนอก็ใส่นะคะ ใครชอบพริกไทยใส่ไปเยอะๆเลย แซ่บ ซิมเบิง โอ้ยอร่อย นัวนัว อืม โอ้ย very good นั่นแหละค่ะ แล้วเดี๋ยวยายจะทำเนื้อแล้วก็มันฝรั่งนะคะ เอาไปราด อันนี้กินกับสเต็กหมูสเต็กไก่ เนื้อก้อนที่ยายทำให้ดูนะคะ ได้หมด อืม
อืมน้ำเกรวี่อร่อยมาก น้ำนัวดี อืม ก็มันมัน
ห้ามถามนะว่าทำยังไงจำไม่ได้แล้ว เพราะใส่แหลกลานไปหมดเลย
ตามไปหมดเลยนะ
<laughs>
อร่อยมาก
เออกินกันนี่โม่ไม่ต้องเห่าเลยนะ
<laughs>